สวัสดีครับ ผม Face to See You นะครับ มาพบกับเจ้าตัว Oppo joy five กันนะครับ ที่มีที่ไปอ่านมาว่ามันมีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ เจ้าตัวนี้จริงๆแล้วที่ใช้งานมาก็โอเคเลย อย่างแรกเลยนะครับ คือเนื่องจากเจ้าแบตเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ สองพัน ไม่ใช่ประมาณ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ ก็แบตถามว่าหมดเร็วไหมก็ค่อนข้างที่จะเร็ว โดยเฉพาะถ้าเราเล่นดู YouTube ใช้อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆ มากมายเนี่ยก็แบตลดลงรวดเร็วเลยนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่อ่านมาเนี่ยก็คือว่าตัวของเจ้า Oppo ตัวนี้เนี่ยเสียงมันเบาอ่าเรามาดูกันว่าเบาแค่ไหนนะครับอ่ะผมขอเปิดเสียงก่อนอ่าอันนี้เป็นกรณีที่ถือไว้อยู่ในมือสำหรับผมแล้วเสียงว่าก็ค่อนข้างดังนะอันนี้
Maybe you thought I hung the moon.
อ่า แล้วมันไปเบาตอนไหนนะครับ ดู
Maybe we thought we were Johnny and June.
มันไปบัง
We thought
มันไปดาวเบาเนี่ยตอนวางครับผมเพราะว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยมันเรียบ
spoke too soon.
พอปิดไปปุ๊บมันก็จะเบา
We never lied.
ครับส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าก็ยังพอโอเค แต่ว่าอาจจะมีปัญหากรณีที่เราทำงานอยู่หรือไปวางไว้ที่ไหนแล้วเราวางโดยทั่วไปคนทั่วไปก็จะวางแบบนี้กันนะครับ มันก็จะทำให้ตัวของเสียงเวลาคนโทรเข้ามาเนี่ยมันก็จะเบานะครับโดยรวมตอนนี้เนี่ยเครื่องที่ผมเจอก็จะมีอยู่สองเรื่องนะครับ แล้วก็ตัวทัชสกรีนเครื่องนี้จะค่อนข้างไวมาก ไวที่สุดเลยบางทีกดๆเนี่ยมันวิ่งไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันหนึ่งที่มันพิเศษหน่อยตรงนี้คือกดแล้วมันจะปิด บางทีใช้งานอยู่เนี่ยเราเผลอดันไปคลิกสองทีมันก็ปิดขึ้นมาปิดปิดเปิดเปิดอย่างเงี้ยบางทีมันก็งงเหมือนกันนะครับผมส่วนโอ้ยจะตกละอ่าส่วนที่เหลือเนี่ยก็ยังไม่เจอครับ ถ้าเจอเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ